โขมพัตร์ เกิดขึ้นจากใจรัก passion ในความสร้างสรรค์ค่ะ จุดเริ่มต้นก็หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะท่านตาของกระจงได้เกษียณจากข้าราชการก็ลงไปอยู่ที่หัวหิน มีใจรักกันการในในธุรกิจเรื่องการทำผ้า ทั้งหมดเนี่ยเป็นการวาดขึ้นมาบนบนผ้าคือเขียนด้วยมือ ท่านตามองเห็นว่ามีแกลบในตลาด เราควรจะสามารถสร้างวอลลุ่มในการทำลายไทยได้มากขึ้น ก็เลยมีไอเดียว่าจะสร้างเป็นระบบการทำ screen print ที่ที่ที่โรงงานที่หัวหิน อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของเรา ลายไทยเป็นลายที่ค่อนข้างยากในการสวมใส่ เพราะว่าเป็นลายที่ค่อนข้าง structure เยอะอยู่ เราก็เลยจะต้องปรับเปลี่ยนในการผลิตสินค้าของเราให้มาตอบสนองความต้องการของตลาดมากขึ้น ก็เลยได้เปลี่ยนแนวทางของลายจากลายไทย มาเป็นลายไทยประยุกต์หรือลายที่เป็นเกี่ยวกับการใช้สอยของคนไทย เริ่มต้นเนี่ยก็จะทำเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ อะไรที่มาตัดเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทั้งหมด แล้วก็ยังทำอยู่วันนี้ <laughs> ไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่ค่ะ ในการถ่ายลายเหมือนการระบบที่เราเคย อัดรูปอะค่ะ สมัยก่อนเป็นเป็นเป็นแนวนั้น เสร็จแล้วก็ลายเนี่ยก็เอามาพิมพ์ด้วยมือของเราแค่นั้น การทำด้วยมือเนี่ยเราต้องหาคำตอบได้ทุกจุดในกรรมวิธีการผลิตเราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนี้มาเยอะ ลายไทยเป็นลายที่ละเอียด แล้วก็ต้องมีความประณีตมาก แต่สิ่งที่จงประทับใจที่สุด ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือพนักงาน พนักงานพิมพ์ พนักงานสี พนักงานทำลายทุกคน พอได้จับปุ๊บ ได้สัมผัสปุ๊บ มี passion อันนี้ขึ้นมาทันที และจงคิดว่ามันมาจากการทำด้วยมือค่ะ นี่แบบอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
นวัตกรรมไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งนั้นจะ แค่สัมผัส สิ่งนั้นต้องมีความรู้สึก มันอาจจะเป็นนามธรรมแต่มันมีความรู้สึก อยู่ทางเหนือเนี่ยสมัยนั้นเขาเขานึ่งข้าวเขานึ่งข้าว เออเขาจะมีหม้อข้าวหมาก อันหนึ่งที่เขาแช่ข้าวอยู่ ทีนี้ ไอ้หม้อข้าวหมากมารู้ทีหลังว่ามันคือศิลาดล คนโบราณเนี่ยเขาไม่ได้ห่วงวิชา เขาก็ไอ้หนูมา สนใจเหรอสอนให้นู่นนี่นั่นเข้าเตาเป็นที่มาว่าผมได้โอกาสผมก็จะไปขอดินเข้ามาพอมาปั้นงานก็จะมาเขียนลวดลายของตัวเองฉะนั้น ผ่านจุดนะเป็นแรงบันดาลใจสามารถเข้ามาสู่ จุดหนึ่งที่ผมจะทำเครื่องปั้นดินเผาศิลาดล จนมาถึงที่ได้เห็นปัจจุบันนะ ที่ผมสามารถเอาเครื่องปั้นดินเผาของยุคโบราณ เข้ามา apply หรือเข้ามาจับ องค์ประกอบใหม่ เพื่อสร้างงาน ที่มีคุณค่าในโบราณนั้นสวยงามและโดดเด่นอยู่ในตัวเสมอเขียวไข่กาแตกลายงานั้น มันเป็นคุณค่าและมีเสน่ห์ยิ่ง มหาวิทยาลัยศิลปากรมาช่วยเพื่อให้มันเบาขึ้นมาโดยหนึ่งสีไม่เปลี่ยนการหดตัวไม่เปลี่ยนน้ำหนักเบา ผมก็เอาทองคำเขียนเข้าไปในนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็นำไปเผาหรืออบเพื่อให้ทองคำนั้นหลอมละลายติดบนผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาศิลาดลขึ้นมาก็สร้างรายได้สร้างคุณค่าเพิ่มมากขึ้น นะครับ เป็นที่ต้องการของตลาด ความเก่าความโบราณและความเป็นเอกลักษณ์นั้นถ้าไม่มีสิ่งเก่าคุณจะไม่มีวันพบสิ่งใหม่ ลองไปคิดดูอีกที ก็จะพบว่าสิ่งใหม่ที่แท้จริงมันอยู่ใกล้ตัวคุณนั่นแหละ
หนังจระเข้จริงๆแล้วเป็นอะไรที่ timeless ใช้ได้เรื่อยๆ เรื่องของการสืบสานแล้วก็สืบทอดธุรกิจเนี่ยนะคะจริงๆแล้วต้องขอเริ่มมาจากรุ่นของคุณปู่ฟาร์มจระเข้ปากน้ำที่สมุทรปราการจนมาถึงรุ่นที่สองรุ่นของคุณพ่อซึ่งเป็นแพทย์และได้นำวิทยาศาสตร์เข้ามาจับหลักเกี่ยวกับการเลี้ยงดูเพาะเลี้ยงจระเข้และผลิต หนังจระเข้นะคะจนมาถึงนกเป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะหนังจระเข้อยู่ในตลาดแฟชั่นมาตลอดการเลี้ยงของจระเข้ในแบบของปัญญาฟาร์มเน้นเรื่องของธรรมชาติค่ะเน้นเรื่องของพฤติกรรมของจระเข้ให้เขาอยู่กับธรรมชาติให้ได้โดยที่เราจะเลี้ยงจระเข้โดยไม่ฝืนธรรมชาติของเขาค่ะเพราะว่าปัญญาฟาร์มเนี่ยจำลองระบบนิเวศจำลองป่าเข้ามาไว้ในฟาร์มเพราะฉะนั้นจระเข้ที่อยู่ที่นี่เนี่ยค่ะก็จะไม่เครียด แล้วก็มีสุขภาพที่ดีปัญญาฟาร์มเราเน้นในเรื่องของการ refine experience หรือการ customize เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าของเราก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาดูสินค้าของเราแล้วพูดคุยกับเราว่าต้องมีการต้องการปรับเปลี่ยนไหมเพราะว่าบางครั้งลูกค้าเข้ามาเขามี ไอเดียของเขาอยู่ แล้วเราก็สามารถนำมา mix and match ให้เข้ากับสิ่งที่เรามี สิ่งที่นำไปพัฒนาและต่อยอดได้ก็คือจระเข้หนึ่งตัวลายของเขาจะไม่ซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้นนักออกแบบมาถึงไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ลายหนังจระเข้ที่ซ้ำไปซ้ำมา สามารถเลือกหนังจระเข้ใน area อื่นๆ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานได้ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหนังจระเข้หลักๆก็จะมีในส่วนของกระเป๋าแฟชั่น เข็มขัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระเป๋าสตางค์ นอกเหนือจากนี้ก็จะแล้วแต่ผู้ออกแบบนำมาสรรสร้างผลงานค่ะ
ใยสับปะรดเนี่ยอยู่เป็นร้อยปีครับมีข้อมูลทางการวิจัยก็มารองรับด้วยครับ Background ผมเนี่ยเป็น jewelry designer แล้วก็ ที่บ้านเนี่ยทำเกี่ยวกับ textile แล้วก็ garment ทั้งหมดเนี่ยครับก็เกิดจากที่ผมย้ายมาอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ที่เนี่ยเนี่ยจะมีโรงงานสับปะรดเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศนะครับแล้วก็จะมีการนำเอาลูกผลผลิตจากเกษตรเนี่ยครับหลังจากที่เราตัดลูกเสร็จก็เข้าไปโรงงานใบเนี่ยพอสามปีปั๊บเขาก็ตัดทิ้งโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็เลยได้โอกาสว่ามันเป็นของที่เหลือทิ้งจากการ เกษตรที่จะเข้าอุตสาหกรรมโรงงานนะครับเราก็เอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆตอนที่เราทำเป็นรูปแบบธุรกิจอย่างจริงจังเนี่ยครับเราต้องตลาดนำผลิตครับคอนเซปต์ผมเนี่ยคือเราต้องไปหาตลาดก่อนสิ่งแรกเลยคือเราเอาใบมาจากไร่ก่อนครับแล้วก็โรงงานที่เรารับซื้อใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปตีใบให้กลายเป็นใยอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยครับจากใบสับปะรดนะครับแล้วกลายเป็นใยสับปะรดแล้วก็พัฒนากลุ่มลูกค้าก็คือฐานลูกค้าจะดีขึ้นเยอะเลยครับคือตอนแรกเนี่ยก็มีสามประเทศใช่ไหมครับยุโรปก็จะมีแค่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ ญี่ปุ่นแล้วก็มาเลเซียแต่ตอนนี้คือทางยุโรปทั้งหมดเนี่ยมีฝรั่งเศสมีอังกฤษตอนนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติตอนนี้ก็มีฝางมีคลามแล้วก็มีอย่างอย่างตัวนี้ครับคือเราทำโดยการใช้ ใยฝ้ายจากรีไซเคิลมาใช้ประกอบด้วยก็กลายเป็นเรื่องของธรรมชาติทั้งหมด ของเราทำตอนที่จดวิสาหกิจชุมชนเนี่ยครับเราได้ขึ้นทะเบียนกับทางกระทรวงอุตสาหกรรมทุกอย่างเนี่ยก็คือเราเป็นเป็นที่เดียวในประเทศตอนนี้ครับที่ได้ขึ้นทะเบียนการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์เนี่ย ของเราเนี่ยต่อไปเราคงเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียนะครับเพราะว่า ในบริษัทเราถึงจะเป็นบริษัทเล็กๆแต่ก็มีบริษัทใหญ่จากต่างประเทศติดต่อมาตลอด ก็ตามกำลังผลิตของเราก็คือเรายังผลิตได้ไม่ไม่เยอะเพราะเรามุ่งเน้นในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนด้วยประสบการณ์และก็ด้วยความถนัดของวิชาการที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยก็เลยส่งผลให้ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำอยู่ที่เกี่ยวกับใยสับปะรดทั้งหมดเนี่ยมันได้รับผลตอบรับที่ดีแล้วก็ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันน่าจะดีมากขึ้นครับ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรสักวันหนึ่งผู้ผลิตรับจ้างผลิตอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะล่มสลายไป วันมอร์ติง ก็เป็นแบรนด์ที่เริ่มต้นมาจาก สิ่งที่ทางผมเองเนี่ยคิดมานานแล้ว เพราะว่าที่บริษัทเราก็เป็นมีพื้นฐานมีประสบการณ์แล้วก็มีองค์ความรู้ทางด้านการทอผ้าก็เลยส่งเทียบเชิญคุณชลันมาเป็นจุดเริ่มต้นของการได้มาร่วมกันนะครับ
หัวใจของ โอ เอ็ม ที คือการที่เราเปิดเวที เครื่องทอของเราคือเวที
ของเราก็คือคนจะต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่งานพิมพ์ ความ durability ความคงทนมันมากกว่าความคลาสสิกในตัวงานทอมันมีความเป็น artistic ในนั้นมากกว่ามาก นี่ก็คือ การที่นักสร้างสรรค์เหล่านั้นจะสามารถมาร่วมงานกับเราได้แล้วก็เป็นอย่างที่คุณสรันบอกก็เราก็เป็นเวทีเปิดกว้างได้ครับ มันต้องประกอบด้วยองค์ประกอบอยู่อย่างน้อยสามองค์ประกอบ องค์ประกอบแรกก็คือต้องมีดีไซน์ที่มันดูแล้วมันจะไม่ใช่เป็นแบบเรียบๆองค์ประกอบที่สองเนี่ย ก็คือตัววัตถุดิบนะครับซึ่งวัตถุดิบเนี่ยมันมันจะต้องแปลกองค์ประกอบที่สามที่สำคัญก็คือเครื่องจักรลายมาลักษณะนี้ วัตถุดิบมาแบบนี้ ใหญ่เล็กแข็งนิ่ม นะครับยืดหยุ่นไม่ยืดหยุ่นประกอบกันเนี่ยมันจะต้องวิ่งบนเครื่องจักรได้ นวัตกรรมที่เรามีในมือตอนนี้ที่อยู่ในแท้งแท้งเนี้ยมันสามารถใช้ได้ถึงห้าปีวัตถุดิบของเราเนี่ยเราไม่ได้เรียกว่าผ้าเราจำกัดความมันว่ามันเป็น surface มันเป็นมันเป็นพื้นผิว
format ในการทำงานของ โอ เอ็ม ที มีหลายแบบ แต่ว่าแบบที่ เราค่อนข้างภูมิใจก็คือความบ้านี่แหละ อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นลายที่เราได้เนี่ยแน่นอน uniqueness มันมา มันเริ่มต้นจากคนที่วาดให้เรา step ที่สองคือเรื่อง innovation อันนี้ผมค่อนข้างไว้ใจ เพราะว่าแทง innovation ของเรามันก็มันเริ่มขยับหนีจากคอลเลกชันแรกไปแบบเรื่อยๆ กลุ่มลูกค้าก็มีตั้งแต่เด็กมากยันแบบเป็นผู้สูงอายุอะไรเงี้ยมีมีหมดเลย
เราจะทำอะไรออกมามันก็ต้อง fashionable แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องไม่เหมือนกับคนอื่นเราก็ต้องสร้างความแตกต่างมันก็ต้องมี ความเป็นนวัตกรรมอยู่ในนั้นด้วยครับผมเชื่อว่ามัน มันเป็นเส้นตัดด้วยกัน ถ้าเราเอาผ้า ที่ไม่แฟชั่นเลยแต่นวัตกรรมมากมันก็อาจจะขายไม่ได้ลูกค้าไม่รับแต่ถ้ามันแฟชั่นมากแล้วมันไม่มีนวัตกรรมอะไรเลยมันก็น่าเบื่ออย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องไปด้วยกัน